งานเคลือบพื้น PU SPORT พื้นสนามบาส หน่วยงานราชพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี เอาขั้นตอนในการทำงานมาฝาก ไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขัดเตรียมผิวและดูดฝุ่นทำความสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่สอง ลงบล็อกความชื้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม ลงรองพื้น น้ำยามอต้า ขั้นตอนที่สี่ เป็นวิดีโอการลงน้ำยาพุตตี้ค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ลงสีจริง ปาด PU SPORT ค่ะ ขั้นตอนที่หก ตีเส้นตามแบบที่ลูกค้าเลือกไว้ค่ะ จบงานเคลือบพื้น PU SPORT พื้นสนามบาสเรียบร้อยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ